พญาครุฑคือสัตว์หิมพานต์อย่างหนึ่งแต่ไม่ใช่สัตว์สามัญชนธรรมดาเพราะพญาครุฑเป็นสัตว์กึ่งเทพกายสิทธิ์เป็นอมตะ ซึ่งมีอำนาจเทียบเท่าพระผู้เป็นเจ้า พญาครุฑเป็นพาหนะของพระนารายณ์อย่างหนึ่ง ในเมืองไทยเรานับถือพระมหากษัตริย์ว่าเป็นสมมุติเทพเป็นองค์นารายณ์อวตารจึงมีการใช้ธงรูปครุฑ และมีครุฑเป็นสัญลักษณ์ประจำแผ่นดิน สามารถพบเห็นพญาครุฑได้จากเอกสารต่างๆของทางราชการและนับว่าเป็นเอกสารที่มีความศักดิ์สิทธิ์หากราชการ ผู้ที่ทำหน้าที่ผู้ใดมีความสุจริตจงรักภักดีต่อแผ่นดินองค์พระมหากษัตริย์และมีหน้าที่ของตัวเอง ทำได้อย่างดีเยี่ยมแล้วองค์พระยาครุฑก็จะส่งพลังป้องกันพยันภัยอันตรายต่างๆก่อให้เกิดความสุขในทุกๆด้านและจะมีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานข้าราชการของตัวเอง นอกจากนี้ยังมีเกร็ดความเชื่อว่าหากที่ใดมีอาถรรพ์แรง หากท่านได้นำเอาตราหรือสัญลักษณ์พญาครุฑไปติดหรือบูชาจะทำให้อาถรรพ์นั้นเสื่อมสลายไปในที่สุด พญาครุฑล้างอาถรรพ์ได้จึงเป็นที่เชื่อกันว่า จะได้รับความเคารพบูชาเป็นอย่างสูงเปรียบเสมือนเป็นองค์ตัวแทนแห่งพระประมุขผู้ใดมีสัญลักษณ์หรือรูปพญาครุฑบูชาไว้ย่อมได้อานิสงส์มากเป็นล้นพ้นอาทิมีความเจริญก้าวหน้าแก่ตนเองและครอบครัว ลักษณะของพระยาครุฑ พญาครุฑเมื่อแรกเกิดร่างกายขยายตัวออกใหญ่โตจนจรดฟ้า ดวงตาเมื่อกระพริบเหมือนฟ้าแลบ เวลาขยับปีกใดๆบรรดาขุนเขาก็ต้องตกใจปราดหนีไปพร้อมกับพระพาย รัศมีพวยพุ่งออกมาจากกายสว่างไสวเป็นอัศจรรย์มีลักษณะดั่งไฟไหม้ทั่วทั้งสี่ทิศกระทำให้ทวยเทพต้องตกใจสำคัญว่าเป็นพระอัคนีต่างมากันบูชา พระยาครุฑเพื่อขอความคุ้มครองจากพญาครุฑนั่นเอง พระยาครุฑเป็นสัตว์กึ่งเทพกายสิทธิ์ขนาดใหญ่ ได้รับพรให้เป็นอมตะมีวิชาผาดโผนพิสดารมีอานุภาพและพละกำลังมหาศาลแข็งแรงสามารถบินได้รวดเร็วประดุจสายฟ้าฟาดทั้งยังมีสติปัญญาอันเฉียบแหลมเฉลียวฉลาดอ่อนน้อมถ่อมตนและมีสัมมาคารวะน่าสรรเสริญยิ่งนัก ส่วนอีกหนึ่งตำราว่าเอาไว้ว่าพระยาครุฑนั้นมีรูปร่างและลักษณะ โดยเริ่มจากเศียรจะงอยปากและเล็บเป็นเหมือนดั่งพญานกอินทรี ท่อนกายตัวและแขนขาเป็นดั่งมนุษย์ หน้าเป็นสีขาวปีกเป็นสีทองกายเป็นสีทองมีโอรสชื่อสัมปาติและชดายุมีชายาชื่ออุณนติหรือวินายกา อำนาจของพระยาครุฑในตำนานของฮินดูเล่าว่าตั้งแต่แรกเกิดนั้นพระยาครุฑก็มีรัศมีกายที่สว่างไสวเป็นที่อัศจรรย์สอให้รู้ว่าเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมีอานุภาพเป็นอเนกอนันต์มีฤทธิ์วิชาผาดโผนพิสดารสุดยอดจริงๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้กันด้วยนะครับเพื่ออัปเดตข้อมูลผลงานของทางช่องเราช่องข้าวเม่าเล่าเรื่องละครับสวัสดีครับ